สวัสดีครับ ห่างหายจาก iOS Beta กันไป สาม สัปดาห์ ก็ได้เวลากลับมาอัปเดตกันต่อกับ iOS สิบสองจุดหนึ่งจุดสาม Beta สาม ประเดิมต้นปีใหม่กันครับ ก่อนหน้านี้ iOS สิบสองจุดหนึ่งจุดสอง Build ที่สอง ที่ตามออกมาอย่างเร่งด่วน สูบแบตเตอรี่ไปอย่างน่าตกใจครับ แต่ในไทยอัพกันไปได้บิลแรก ถือว่าปลอดภัยครับ ตอนนี้เรามาดูกันที่ Beta ใหม่ล่าสุด ความเร็วจะเป็นอย่างไร การสูบแบตเตอรี่จะดีหรือแย่แค่ไหน เราไปดูผลการทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่ความเร็วครับ ผลลัพธ์ของความเร็วที่ได้นั้น ความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู ที่ได้ iOS สิบสองจุดหนึ่งจุดสาม Beta สาม ทำออกมาในเกณฑ์ที่ยังน่าพอใจครับ ความเร็วในส่วนของ Single Core ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่เพิ่มขึ้นแต่ก็ไม่ลดลง ในขณะที่ความเร็วในส่วนของ Multi Core นั้น เพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งครับ แต่ความเร็วที่ได้นี้ก็แทบไม่ได้ส่งผลอะไรชัดเจนในการใช้งานนะครับ ยังคงลื่นไหลตามปกติครับ ผลลัพธ์ในส่วนนี้ยังทำได้ดี เราไปดูกันต่อที่ จี พี ยู กันครับ สำหรับการประมวลผลด้านกราฟิก iOS สิบสองจุดหนึ่งจุดสาม Beta สาม ก็ยังเร็วขึ้นอีกนิดนึงได้เช่นเดียวกันครับ แต่ก็เป็นตัวเลขที่ไม่มากมายอะไร แต่ก็น่าดีใจที่ยังไปต่อได้อีกครับ ถือว่าความเร็วรับปีใหม่นี้ ดีน่าพอใจ เราไปต่อกันที่แบตเตอรี่ ที่เป็นเรื่องที่หลายๆคนกังวลกันครับ ไปดูการทดสอบกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหนครับ เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้ จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลยครับ ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลาครับ ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ สำหรับสภาพของแสงและความสว่างที่ต่างกันในคลิป เนื่องจากถ่ายในสภาพแวดล้อมที่แสงสว่างไม่เท่ากันของวันครับ แต่ระดับความสว่างของหน้าจอกำหนดเอาไว้เท่ากัน และตั้งค่าเหมือนกันทุกอย่างนะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบบน iPhone หก เอส Plus ความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบสองจุดหนึ่งจุดสาม Beta สาม ยังทำผลงานไม่ต่างจาก Beta สอง ครับ ยังใช้แบตเตอรี่ไป หกเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป๊ะเท่ากันเลยครับ แต่ถ้าให้ดีน่าจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ แต่ก็ยังดีที่ไม่ลดลงไปจนน่าตกใจ เหมือนใน iOS สิบสองจุดหนึ่งจุดสอง ตัวเต็ม Build ที่สอง ที่สูบแบตมากมายครับ ตอนนี้ก็ได้ลุ้นกันต่อว่า Beta สี่ จะทำได้ดีกว่านี้ไหม และไม่แย่ลงไปกว่านี้ครับ เปิดปีใหม่แบบนี้ iOS สิบสองจุดหนึ่งจุดสาม Beta สาม ทำได้ในระดับที่ดีครับ เร็วขึ้นได้อีกนิด แต่แบตเตอรี่ถ้าใช้น้อยกว่านี้ได้จะดีขึ้นมากเลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตั้ง iOS สิบสองจุดหนึ่งจุดสาม Beta สอง อยู่ อัปเดตต่อได้เลยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ iOS สิบสองจุดหนึ่งจุดสอง จะอัพต่อหรือจะรอตัวเต็มก็ได้ครับ สัปดาห์หน้าเราคงได้เห็นเบต้าใหม่ แล้วไปทดสอบกันอีกทีว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า อัปเดตมาเมื่อไหร่ ติดตามข่าวใหม่ๆได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ